สวัสดีครับ วันนี้เรามานำเสนอนะครับ เครื่องตัดอเนกประสงค์ไร้สายนะครับ ยี่ห้อ Bosch รุ่น GOP 12v 28 นะครับ สินค้าตัวนี้นะครับมาพร้อมกับอุปกรณ์นะครับ จะมีตัวกล่องนะครับ กล่องใส่เครื่องมืออย่างดีนะครับ ของ Bosch นะครับ1อัน ตัวเครื่องนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่นะครับ ขนาด 12 โวลต์ 2.5 แอมป์นะครับ ให้ 2 ก้อน ไปดูแบตเตอรี่ก่อน แล้วก็ อะไหล่ใบตัดนะครับ มีจำนวนให้ทั้งหมด 6 ชิ้นนะครับ แล้วก็ กระดาษทรายนะครับ ตัวจานจับกระดาษทรายอีก1อัน เป็นแบบหนามเตยนะครับ แบบแปะ แท่นชาร์จแบตนะครับ ยี่ห้อ Bosch รุ่น GAL 12v-40 นะครับ ตัวแท่นชาร์จตัวนี้นะครับ เวลาใช้งานก็แค่เสียบตัวแบตเตอรี่ลงไปนะครับ แล้วเลิกใช้ก็ดึงออก โอเค กล่องใส่อุปกรณ์นะครับ ใบคู่มือการใช้งาน เดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะหมุนรอบๆเครื่องให้ดูก่อน ตัวเครื่องมีขนาดเล็กนะครับ ใช้งานสะดวกแน่นอน สเปคของเครื่องนะครับ ตัวนี้มีความเร็วรอบอยู่ที่ 5,000 รอบถึง 20,000 รอบต่อนาทีนะครับ ตัวด้านบนตัวนี้นะครับ จะเป็นสวิตช์ปิดเปิดของเครื่องนะครับ ปุ่ม on off อยู่ตรงนี้นะครับ เปิดปิด ตัวด้านล่างตัวนี้นะครับ จะเป็นแบตเตอรี่นะครับไอปรับความเร็วรอบนะครับ จะปรับความเร็วรอบได้ ตั้งแต่เบอร์ 1 จนถึงเบอร์ 6 นะครับ ปรับความเร็วรอบได้ 6 ระดับ ตัวเครื่องตัวนี้นะครับ จะเป็นรุ่น brushless นะครับ มอเตอร์ไร้แปรงถ่านนะครับ มีประสิทธิภาพกว่ารุ่นเดิมๆเยอะนะครับ เครื่องขัดแบบตัดอเนกประสงค์ตัวนี้นะครับ จะเป็นใช้ระบบแบบสั่นนะครับ ในการใช้งานในการตัดหรือว่าขัดนะครับ เดี๋ยวผมจะมา ใส่ใบให้ดูนะครับ วิธีการใส่ใบ ตอนแรกเราก็หมุนตัวนี้ออกก่อนนะครับ เราใส่ไปตัดใส่ให้ตรง ใส่ให้ตรง แล้วก็ตัวนี้ล็อกให้แน่นนะครับก่อนใส่ใบทุกครั้งนะให้เราถอดแบตเตอรี่ออกก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัยในการใช้งาน ล็อกให้แน่น โอเค นี่ล็อกแน่นแล้วนะครับเราก็ใส่แบตเตอรี่จับเลย จับเครื่อง เดี๋ยวใส่แบตเตอรี่แล้วจะลองให้ลองฟังเสียงของเครื่องดูนะครับ พุทดึงมาข้างหน้า เปิดตอนเปิดครับจะโชว์พลังงานแบตเตอรี่ที่เหลืออยู่นะครับโชว์สักแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเราจะค่อยๆเร่งความเร็วขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตัวเครื่องก็จะเป็นแบบสั่นแบบนี้นะครับ นี่ปรับเบอร์6นะครับแรงสุดโอเคค่อยๆปรับลง ปรับลงได้ไหม โอเคเดี๋ยวพลิกเป็นแนวตรงนี้มา นี่ครับให้ดูว่าเครื่องเนี่ยครับในการสั่นการใช้งานนะครับเครื่องก็จะเป็นแบบสั่นแบบนี้ เนี่ยตัวเครื่องมีขนาดเล็กกระทัดรัดมากนะครับใช้งานสะดวกแน่นอน โอเค เวลาดับเครื่องนะครับก็แค่กดสวิตช์ดันลงมา แล้วเวลาเราถอดใบนะครับผมแนะนำทุกครั้งนะครับให้ถอดแบตเตอรี่ออกก่อน ถอดแบตเตอรี่ออก แล้วก็ถอดใบออกเลยเดี๋ยวถอดใบให้ดู แล้วก็หมุนตัวนี้ล็อกเหมือนเดิมนะครับ โอเควางเหมือนเดิม โอเค ลูกค้าท่านใดสนใจทักเข้ามาในข้อความได้เลยนะครับขอบคุณครับ